ฮัลโหลก็สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่ใน Roblox Map SHARP นะฮะ <laughs> ก็คือเป็น map ที่เป็นแนว เอฟ พี เอส นั่นแหละครับทุกคน แต่ว่าเกมเกมนี้นะครับ มันไม่ได้แบบเอาปืนมายิงทั่วไปนะครับ มันเอามีดนะครับมาปาหัวกันแบบนี้ <laughs> โคตรมันนะฮะ ผมชอบมากเลย จริงๆมันก็มีปืนนะ แต่ว่าปืนมันยิงช้าไปหน่อยดูดิทุกคน มันต้องมีการ reload ลูกกระสุนนะฮะ ผมว่าผมใช้มีดดีกว่า โยนเร็วกว่าเยอะ อื้อโยนโยนโยน โดนไหม ไม่โดนเลยเหรอ เอื้อ <laughs> โอ้โดนเต็มๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ศัตรูอยู่ไหนเอ่ย ศัตรูอยู่ นี่ไง เต็มๆ เอ้ย หืม ข้างหลัง ศัตรูชื่อโจโจนะฮะ ไม่ใช่โจโจนะ โจโอโจนะฮะ ที่ไม่ใช่โจโจแน่นอน โอเค ไปกันต่อ อืม อะไรแวบๆ เห็นหน้าปึ๊บ นี่ไง นี่ไง ศัตรู เอ้ย มีสองฝั่งเลยเหรอ อุ้ย เดี๋ยวหลบมาก่อน อุ้ย ข้างในก็มี ใจเย็น ใจเย็นเพื่อน ทีละคน ทีละคนได้ไหมเอ่ย เก็บสองนะฮะ เฟิบ มีอีกไหมเอ่ย ผมว่าจะไม่มีนะ อย่ามาตุยหลังกันล่ะ <laughs> เออ ทำอะไรหรอ ยืนอยู่ทำไมเอ่ย เฮ้ย อะไรแวบๆ นั่นไง อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินอ้อมมาตรงนี้ เดินอ้อมมาตรงนี้ ต่อไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ฝั่งนี้แหละ วิ่ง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  เออ นี่ตัวหนึ่ง อุ้ย โยนทำไมไม่โดนเลย อุ้ย ข้างหลังก็มี ฮะ แตกหนึ่ง ฟึบ ฟึบ อืม เดี๋ยวโยนแบบ โยนแบบ ค่อยๆโยน ค่อยๆออก ไม่ได้ ไม่ได้ ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้ เราต้องมาตรงนี้ ฝั่งนี้แทน อืม ใช้แบบนี้ อึ๊บ <laughs> มาจากไหนเนี่ย เจ้าเป็ดเหลือง เจ้าโจโจ้นะฮะ เต็มๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเอ่ย เห็นหลังใครแวบๆ โยนไม่โดนอีก เฮ้ย <laughs> ไม่โดนสักตัว มีดมันก็โยนเร็วแต่ว่าความแม่นมันไม่ค่อยมีนะ เออ นี่ไง เอาโดนอยู่เฉย นี่ขนาดโยนไปสามแฉก แต่ว่าก็สามแฉกคือดีนะฮะ คือมันจะเป็นแบบกระสุน เอ้ย แบบช็อตกัน <laughs> โอ้โห โดนยิงแบบนี้เลย โอเค อีกรอบหนึ่ง อืมโยน เอื้อ <laughs> คราวนี้ชื่อโยโย่นะฮะ ทำไมชื่อโจโจ้โยโย่ แคนเดียวกันปะเนี่ย น่าจะเป็นแคนเดียวกันแน่เลย ผมคิดว่านะ ฮัลโหล เออ ขอโยนหน่อย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย เขามีบังเกอร์ด้วย มีบังเกอร์เป็นอะไรไม่รู้นะฮะ ฟองน้ำหรือเปล่า ไหนเข้าไปดูหน่อย อ๋อ เป็นฟองน้ำจริงด้วย อึ๊บ นี่ เต็มเต็มนะฮะ โยนก่อนได้เปรียบนะครับ ใครเห็นก่อนคือผู้ชนะ หน้าไอวินนะฮะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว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  ต้องบอกว่าโยนก่อน เห็นก่อนไม่น่าจะชนะนะฮะ มีไหมเอ่ย ข้างหน้าข้างหลัง หวังว่าจะไม่มาพร้อมกัน ขอทีละคนนะฮะ ทีละคนทีละคน มาเลยมาเลย วิ่งไปนะครับ วิ่งไป แบบเขาก็ตอบสนองโคตรเร็วนะฮะ ไม่ทันการเลย เอาใหม่ดิ น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ ค่อยๆเดินออกไปนะครับ ผมว่าอยู่ตรงนี้เลย ต้องระวังนะฮะ ปึ๊บ มีไหมเอ่ย ไม่มี ไปไหนแล้วเอ่ย มีอยู่ตรงนี้ แสดงว่าอยู่ตรงนี้ ข้างบนมีไหม ข้างบนไม่น่ามีนะ โอเค เฮ้ย นู่นไง นู่นไง เจอแล้วหนึ่งตัว เฮ้ย ออกมาอยู่ อืม โดนไหม ไม่โดน เฮ้ย ไม่โดน ฟึบ อื้อหือ โยนแม่นนะเนี่ย โยนแม่นนะเนี่ย ปุ๊บ <laughs> เรียบร้อย นี่โดดยังโดดแบบหย่อยๆเลยนะฮะ อย่างกับพี่ก้องกอย ปึ๊บ เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย สองตัว โยนมา โยนไป โยนไป มันไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ แต่ก็โยน ทำไมมันไม่ออกเป็นสามแฉก ผมมีตัว shotgun ไม่ใช่เหรอ เนี่ยผมเลิกเป็น shotgun แต่ว่า shotgun ผมไม่ค่อยออกทีละสามเลย แปลกๆนะเนี่ย อ๋อ มันออกเป็นบางครั้งนะฮะ มันไม่ได้ออกทุกครั้ง โอเคเลย หรือว่า นั่นไง ว่าแล้ว มันออกเป็นบางครั้งนะฮะ โอ้ย ตกใจหมด อันนี้เพื่อนเราเนี่ยว่ะ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมเอ่ย ก็ไม่มี <laughs> ฝั่งซ้ายไม่มี ฝั่งขวาไม่มี ปึ๊บ อืม ตกใจหมดเบคอน ทีมเรานี่หว่า โอเค บูชนะ นะฮะ แล้วผมเป็นเลด <laughs> ผมแพ้นี่หว่า จบละ โอเคเลย แพ้ยับนะฮะ แพ้ยับ เดี๋ยวไปอีกรอบ เดี๋ยวไปอีกรอบ กำลังมันเลยนะฮะ เดี๋ยวมันให้เราโยนได้แบบไม่จำกัดนะฮะ โยนเลย ฟึบ คิดว่าเดี๋ยวลองปราสาทนี้ดูดีกว่า ผมว่าปราสาทนี้เล่นมันครับ เนี่ย ฟึบ ฟึบ มันมีความย้อยนะฮะ หรือเปล่า ผมรู้สึกอย่างนั้น สีแดงเหมือนเดิมนั่นแหละ มา ไปเลย มันเริ่มกันยกสองนะครับ ยกสองก็ จะเอ๋ตัวเอง ไม่มีใครนะ โอเค ไม่มี ไม่มี เฮ้ย แต่ว่าผมลงไปตรงนี้ผมน่าจะตายนะเนี่ย อืม จะเอ๋ อ่า ยังไม่มี ยังไม่มี มีไหมเอ่ย อ่า ยังไม่มีเลย <laughs> ไม่มีใครออกมาเหรอ เดินขึ้นมา เฮ้ย ตรงนี้ผมรู้สึกว่าคุ้นๆนะ นี่มันแมปใน ซี เอส จี โอ หรือเปล่า อารมณ์อย่างนั้นเลยนะฮะ คล้ายๆแมป ซี เอส จี โอ ฟึบ เดี๋ยว อืม นี่ไง หนึ่งตัว เดินออกมา ฟึบ เอื้อ <laughs> โอ้โห มาข้างหลังกัน นะครับ เสียงดังแบบอึกเลย เสียงฉึกๆนะฮะ ที่แทงข้างหลัง อืม เอื้อ โอ้โห โยนแม่นจัด เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ มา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  เฮ้โยนแม่นอย่างนั้นเหรอ ฟึบ เอ้ย นี่เจอท่านี้ โยนไป ปุ๊บ <laughs> คือเหลี่ยมเรามันแพ้อะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปหาเหลี่ยมใหม่ดีกว่า ตรงนี้ไม่ได้ ต้องขึ้นมาข้างบนนี้ น่าจะไปดักยิงได้นะฮะ ไปวิ่ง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  เฮ้ย นี่ไง อยู่ข้างล่าง ปึ๊บ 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 โดนไหมเอ่ย เฮ้ย ไม่โดน นี่บังเกอร์เหรอ บังเกอร์เหรอ บังเกอร์เหรอ อุ้ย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  มีดโคตรแรง อ่า นี่ไงโดนแล้วหนึ่งตัว นะฮะ เป็นค่าได้หนึ่งตัวเอง <laughs> อ่า จ๊ะเอ๋ ทำอะไรเอ่ย ปึ๊บ เอาไม่โดนเลยเหรอ เดี๋ยวจะใจเย็น <laughs> เกือบตาย เออ นี่ไงโดนแล้ว จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ตัวเอง เออ ไม่โดน <laughs> โอ้โห ซ้อนสามเลยเหรอ เอาจริงดิ ไปเลย ไปต่อกันนะฮะ มาดูกันว่า เราจะฆ่าได้กี่คิว ในรอบนี้ ตอนนี้เราฆ่าไปหนึ่งคิวเอง ทำไมมันขึ้นแค่หนึ่งคิววะเนี่ย อ๋อ นี่มันเลเวลไม่ใช่คิว แล้วเราดูคิวตรงไหน มันไม่ให้ดูคิวนะ ดูดิ อืม นี่ไงหนึ่งคิว ฟึบ สองคิว สามคิว สี่คิว โยนไป โยนไป <laughs> โอ้โห โดนแบบข้างหลังอีกแล้ว ปึ๊บ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป รอก่อนเพื่อน ฉันกำลังขึ้นมาสี่คิวแล้วเนี่ย เฮ้ย ติด ติด top แล้ว ติด top ห้าแล้ว แต่ว่าฝั่งเราเนี่ย ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะฮะ รอบนี้ เอ๊บ เดี๋ยว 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 โยน โยน เพราะโยนไม่โดนเลย คือมันต้องเล็งดีๆนะฮะ มาก็เหรอ ฮัลโหล เอื้อ <laughs> โอ้โห ไอ้เจ้าหน้ายิ้มนะฮะ แลบลิ้นนะ โอ้คนระดับหนึ่งนี่นะ ยี่สิบหกตัว หูโคตรเก่ง เล่นได้ไง เก่งจัดนะฮะ มีอีกไหม ฟึบ อ้า โดนเฉย โคตรฟุกนะฮะ ยิงไปไงไม่รู้โดนเฉย โอ้ย เขาเปิดหมอกอะ เปิดหมอก ผมก็มองไม่เห็นดิ อยู่ยังไงกันเอ่ย มาออกมา อุ้ย ไม่อยู่แล้วเหรอ อยู่ไหนกันเนี่ย อืม ออกมา โอเค <laughs> ข้างบน ข้างบน นั่นไง อยู่ข้างบน แตกหนึ่งนะฮะ <laughs> เรียบร้อย แบบนี้ก็สวยเลยนะฮะ ฟึบ อืม ไม่โดนใครเลย อุ้ย มีออร่าด้วย ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่มีออร่า <laughs> โอ้ โคตรแม่นนะฮะ สู้ไม่ไหวเลย เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวเอาใหม่ คนเมื่อกี้มันมีออร่าด้วยนะฮะ ออร่าค่อนข้างดูรุนแรงเลย ยังไงเอ่ย ฟึบ ชึกฉัก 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 อ้าว <laughs> ตายก่อนซะแล้ว มามามาวิ่ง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  ขึ้นมาข้างบนก่อน โยนไปจากตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ อ่ะ ไม่โดนสักคนเหรอ ใจเย็น <laughs> ไม่โดนสักคน สี่ห้าตัวไม่โดนสักคน ความแม่นอยู่ไหนเอ่ย เขาเรียกว่าอะไร ใส่เกาะ ดอทแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มาหรือเปล่าเนี่ย ทำไมไม่โดนสักตัว เฮ้ย ทำไมรอบนี้ ไอตัวสามดาบผมออกดีจัง ยิงไปทีละสามได้เลย ยิงไปก่อน ยิงไปก่อน ไม่โดนสักคน ไปไหนหมดละ อุ้ย นี่ไงเบคอน ปึ๊บ มา นี่ หนึ่งตัว โยนไป โยน อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันติด อืม ไม่โดน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ <laughs> จากไหนวะเนี่ย ข้างบนเฉย ข้างบนโคตรโหด เอ๊ะ ไหนเอ่ย ข้างบนอย่างนั้นเหรอ ได้เลย แต่ต้องวิ่งไปนะฮะ วิ่งไป มัน shift lock ได้ แต่ว่า shift lock ไม่น่าจะแม่น ผมว่าผมเอาแบบเดิมดีกว่า เฮ้ย ข้างบน <laughs> โอ้โห มาก็แม่นจัด บูชนะนะฮะ ซึ่งผมแพ้นั่นเอง เรียบร้อยนะฮะ <laughs> ก็ถือว่ามันนะครับ แมปนี้ แมป SHARP นะฮะ แมปที่ SHARP ที่ไม่ได้แปลว่าพัดลมนะฮะ โอเคนะฮะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าเกิดว่าติดใจก็อย่าลืมติดตามให้ผมด้วยนะฮะ ผมไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย